ไป เอ้ย โอ้ยรอคุณแม่ด้วยครับ รอคุณแม่ด้วยครับ
ให้เพื่อนมาวิน46คนมาติดตาม
ได้ เอาถึงแล้วลูกกระโดดอึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไหมท่าน งานอะไรเอ่ย งานหนังสือ
อ้าของเล่น
ของเล่นอะไรเล่า ไม่ใช่ของเล่น ป่ะ ดูสิดูสิ วิระบายสีไหมท่าน จักรวาลอวกาศ โอ้ยังธงอ่ะ น้องยังไม่ต้องรู้ อ้าย ไม่ <laughs> วันนี้เราจะมาซื้อนิทาน นิทานนิทาน นิทานมา
มาเดินดู
โอ้มาเจอตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้ my god ปิงปิงช่วยเพื่อน บ้านใครเอ่ย อุ้ยไม่ท่าน น่ารักจังเลย ดูดิ
หนูจะอ่าน
หนูจะอ่านเหรอ ไหนแม่ดูสิไหนแม่ขอดูก่อนแม่ขอดูก่อนครับ น้องอย่าเพิ่ง น้องอย่าเพิ่งหยิบไปหมดทุกอย่างไม่ได้ลูก เดี๋ยว ดูทีละอัน ดูทีละอันดูทีละอันถ้าเราชอบเราค่อยเอา ดูก่อนดูบ้านของใครเอ่ยก่อนเมทันหยุด stop นี่เมทันดูกับแม่ เนี่ยน่าดูไหม ใครเอ่ยอยู่ในบึง เอาไหม
เอา
เนี่ยเหรอ แต่มันไม่เยอะนะมันไม่ได้เป็นเรื่องราวนะลูก
4 เล่มลด 20% เลยนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
อย่าเพิ่งทำแรงๆปลาวาฬไงครับ
ใครอะ
อ๋ออันนี้มันเป็นสัตว์ลูก มันเป็นสัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ดูดิ เดี๋ยวแม่ดูก่อน มาดู อ๋ออันนี้ชุดปิงปิง อุ้ย ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับภารกิจวันหยุด เมทันดูสิ
ไม่เอามีบ้าง
อ๋ออันนี้ไม่ได้ อันนี้มันไม่มีเรื่องราวมึงต้องเอาเรื่องราวให้น้อง ไหนหนูถืออะไรไป กบร้านหนังสือของคุณกบ ดูเรื่องนี้ไหมเนี่ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน ปักเป้าน้อยขี้โมโหเนี่ย ดิ น่าอ่านไหม
บ้าน
อุ้ยน่าอ่านจริงๆด้วย อุ้ย
อาอู
แต่ว่านี้มันเขาโตแล้วนะ อันนี้เขาโตแล้ว น้องไมทันต้องเป็นหนังสือที่เล็กกว่านี้ เดี๋ยวลองดูก่อนไหมเราลองไปเดินตรงร้านอื่นก่อนไหม ป่ะเดี๋ยวเราเดินค่อยเราเดินกลับมา ไม่
มือก่อนมือก่อน
จับมือเดินกันจับมือเดิน ไม่เอาโอ้ดาบก็อยากได้
แขวน
เป็นร่มวิน
อืม
โอ้ยแม่อยากได้เลยอะ
อยากได้
อยากได้อย่าพึ่งหนูอย่าพึ่งอยากได้
นี่มันเป็นดาบ เจอริโก้
อันนี้เป็นร่ม เท่เลยอะ
โล่อะ
<laughs>
ขอพี่
มา
ขอบ้า
แต่พี่ลุงบอก
อ๋อเหรอ
ขอพี่ ขอบ้า นี่ขอพี่ อยากให้อันนี้คะ
ลุงหลิงขี้อาย
เปิ๊บป๊าบโอ้ใช่เปิ๊บป๊าบจำได้อีกอันนี้ ไม่ติติเมทันไม่ขี้แยนะ
ขี้แยคือไงพี่ลุง
ไม่ขี้แยอะไรก็ร้องไห้ไง ขี้กลัว
อ๋องั้นไม่เหมาะ
ใช่เมทันไม่ขี้กลัวอันนี้มีแล้ว ถ้าโลกนี้ไม่มีผู้ใหญ่อุ้ย
อันนี้แหละเมทัลเพราะเมทัลต้อง
น้อง
แล้วก็อันเนี้ยเวลาเขาโตมาเข้าสังคมโรงเรียนครับ
นิ้งหน่องขี้หวง
มันจะมีนิสัยแบบนี้ใช่หวงข้าวหวงของหวงของกินของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ากินตอนเนี้ย
เวลาที่เด็ก ในโรงเรียนอนุบาล จะได้
เมทันเอานิ้งหน่องมา นิ้งหน่อง นิ้งหน่อง นิ้งหน่องขี้หวง เฮ้ยเมทันมีนี่เปิ๊บเปิ๊บปับ
นี่ปะคอลเลคชันกับเพิ่มปลา
เออชุดเดียวกัน
หรือพี่ลุงเอานี้เลยไหมล่ะ
ไปกันไกล
เมทัลชอบโกฟ้าอะ
เปิ๊บปับไม่มีระเบียบ
มีเป็นของเล่นด้วยนะเปิดฟ้าไม่มีระเบียบ ทำเป็นแบบเป็น ไดโนเสาร์ไม้แล้วก็มีของเปิ๊บปั๊บมีตู้ให้เปิ๊บปั๊บเก็บ
อืม เอาอันไหนจ๊ะ
ท่านให้เลือก
อุ้ยผ้าห่มวิเศษของนิ้งหน่อง ผ้าห่มวิเศษของนิ้งหน่อง อุ้ยแม่ว่าหนูชอบอันนี้แน่เลย ท่าน
หรือว่าจะเอาดินสอพิเศษ
เนี่ยผ้าห่มวิเศษของนิ้งหน่องเนี่ย แม่ชอบแน่แน่แม่ท่านชอบแน่แน่
เอาของพิเศษเลย
พอแม่ท่านมีผ้าห่ม เอาปะเอาผ้าห่มวิเศษนะเอาไหม
มีกระจกวิเศษด้วยนะ
เอาไหมน้องเอาปะ เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาไหมเอาผ้าห่มไปเอาอันหนึ่งเล่มก่อน อ๋อ A B C
เอานิ่งหน่องหรือว่า ผ้าห่ม
ผ้าห่มดีกว่า ท่านเอาอันนี้ไหม เอานี้เอานี้นะ
ผ้าห่มวิเศษนะ
เอาอันนี้หนึ่งเล่มนะ
ของนิ่งหน่อง จัดเลยพี่ลง
แล้วเอาลิงอีกปะ
ดื้อ
แม่ไม่เอาอ่ะดิ <laughs> เมื่อกี้ถามแล้วการอะ
อะไรอ่ะ
พวก
เฮ้ยลุงจำไอ้ตานั้นได้ไหมอ่ะมันคุ้นเลยอ่ะ ดาวร่มอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนเคยดูเรื่อง
สำนักในลูกสำนั
สำนักอะไร
กพิมพ์เขา บอร์ดเกมโคตรถูก
บอร์ดเกมด้วย
ไปดูอันนี้กัน
ลุงเอาไปเล่นเลย
โนค่ะฉันไม่มีเวลานั่งเล่นกับเธอหรอกค่ะ
อยากดู เฮ้ยพี่ลุงมันรวมสัตว์ทุกตัวเลย
อืมอยากได้นิทานแบบเนี้ย
ดูให้พัง
ฟังค่ะ
การแอนิมอล ยานพาหนะ
แฟลชการ์ดอันใหญ่
นี่ รูปร่างรูปทรง
อืม
มันเขียนแล้วลบได้ ท่านยังเขียนไม่ได้ ภาษา ป.1เรียนไม่ทันเรียน สอบ เฮ้ยมาวินสอบอะ
แม่ คืออะไร
ไม่ได้โทรมา
แต่ท่านเอาตัวต่อไหม เอาปะ เนี่ยลูก เนี่ยแบบเนี้ยยีราฟอะเอาปะ เอาไปต่อกันเอาไหม เอาปะครับ Farm Animal เนี่ย นี่ Wild Animal ท่านเอายีราฟไหม
รุ่นยีราฟ
เมท่านครับ เมท่านเอายีราฟไหมครับ
คือแบบรับมือลง
การแก้ไขปัญหา อะไรอ่ะ
นอนตกหมอนไม่รู้
หรอ นี่70 บาทเองอะ
ไม่รู้เอา animal เดียวอ่ะมันมีแค่ animal เหรอ
ก็น้องชอบ Animal
หรือว่าสตรอเบอรี่
ไม่เอา
เขาเรียงไว้หรือเปล่าพี่เขาเรียงไว้แล้วเนี่ย
ไม่มีนี่ด้วยเหรอ
อันนี้มันคือ flashcard
ดูที่แม่มีของอะไร เอากล่องนี้ไปด้วยยีราฟอ่ะเอากล่องยีราฟไปด้วย
อันนี้ดีกว่านี่ อันนี้70 บาทเอง จิ๊กซอว์เหมือนกัน อันนี้เก็บ
เอาไปต่อกับเมทัลดีกว่า
เอาไว้ในนี้เอาไว้ตรงนี้ลูก
เอาไหนไม่ได้เอานี้
นี่ไงลูกอันนี้ก็มียีราฟเนี่ยลูก
เนี่ยแล้วก็ยีราฟ
เนี่ย เอาสองอันเนาะ
มันเหมือนกันวะมันไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ ป่ะ แม่จะจ่ายตังค์ โอ้นี่ไงเหมือนของเราเลย ฮิปโปโปเตมัสเนี่ย ป่ะ เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน
นี่งานเลยครับระเบิด
ถูกใจเพลง
เล่นโปเกมอนได้ครับเล่นเกมอยู่แล้วไหม
ครับ ไม่ค่อยได้เล่นละค่ะ <laughs>
แต่เล่นกับน้องได้นะน้องคนเนี้ยน้องเขาเสื้อส้ม
แต่น้องคนนี้เขาวุ่นวายอะสิ <laughs>
ไม่เป็นไรเราจำ น้องรู้ว่าไหน
ป่ะ ป่ะ
ทองแดงทองแดง หัวหน้าอีกับดอกไม้ แม่ชอบเลย
ครับ อ่ะป่ะไปอย่าลืมหยิบไปนะ ได้ลูกลิงไปแล้วก็โอเคและลูกลิงไม่กินผัก ก็คือน้องเมทัลนี่แหละที่ไม่กินผัก ไม่กิน อะไรนะครับ